สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับโน้ตวรชัยคาร์อีกครั้งนะฮะวันนี้โน้ตอยู่กับคันนี้ฮะเจ้าลำบึกถึกบึกบึนคันนี้ฮะเป็น Ford Ranger นะครับผมตัว สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับปี สองพันสิบเจ็ดจนเป็น สองพันสิบแปด ไมล์ ห้าหมื่น โลสภาพใหม่แค่ไหนเรามาดูกันครับคันนี้นะฮะไม่ใช่ตัวเก่านะครับมันคือตัวใหม่แล้วนะครับแต่ยังไม่ใช่ใหม่ล่าสุดมันเป็นตัว Minor Change มาจากปี สองพันสิบสองแต่นี่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด จนจะเป็น สองพันสิบแปด ก็คือรถผลิตปี สิบเจ็ด จนจะเป็น สองพันสิบแปด หน้าใหม่แล้วนะฮะกระจังหน้าดูครับดูความว้าวมันครับ Ford สีแดงยอดฮิตเลยฮะถ้าเกิดเขา Ford รุ่นนี้ต้องทำแบบนี้ถึงจะเรียกว่ายอดฮิตนะฮะมี daylight นะครับมี daylight ตรงนี้นะครับกระจังหน้าใหญ่ ฮิตมากครับต้องบอกว่าตัวนี้ฮิตมากๆใช้งานได้ดีประหยัดน้ำมันอันนี้รถเข้าใหม่นะครับผมย้ำว่ารถเข้าใหม่ผมรีวิวรถเข้าใหม่นะฮะตอนนี้ผมรีวิวรถเข้าใหม่ย้ำว่าเข้าใหม่นะฮะดูตำหนิของเขาครับไม่มีให้เห็นผมเดินดูสองรอบแล้วไม่มีตำหนิให้เห็นเลยครับเป็นรถใหม่คันหนึ่งที่น่าใช้มากแล้วเจ้าของเก่าเขาใช้น้อยมากจริงๆไม่แค่ห้าหมื่นโลเท่านั้นนะฮะดูรอบคันครับไม่เคยทำสีแม้แต่แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับซุ้มลงซุ้มล้อเดิมหมดคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเจ้าของเก่าใส่ล้อแม็กมาให้แล้วนะครับใส่ล้อแม็กมาให้อย่างหล่อผมบอกเลยว่าหล่อลงตัวมากเขาเรียกว่าสายซิ่งก็ได้จะแคมปิ้งก็ได้จะเป็นรถบ้านก็ได้เพราะคันนี้สภาพเดิมใส่แต่ล้อแม็กอย่างเดียวนะครับไมล์ห้าหมื่นโลรถเดิมทั้งคันครับรถเดิมสวยเลยตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล เอส เกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะต้องบอกก่อนเป็นเกียร์ออโต้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษด้วยเนื่องจากเสี่ยสั่งผมมาว่าถ้าเกิดมาทำหน้าที่แทนเขาแล้วต้องให้ราคาพิเศษแบบที่เขาให้ลูกค้าได้ด้วยผมก็เลยขอราคาพิเศษเถ้าแก่มาใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมบอกเลยว่าอย่าช้าแล้วกันเอาราคานี้ไปเลยแล้วกันอย่าช้าเพราะถ้าช้าท่านอดแน่นอนเดี๋ยวดูรอบคันก่อนครับเดี๋ยวผมบอกราคาพิเศษให้รอบคันสวยมากสีเดิมนะสีเดิมแต่แค่อาจจะมีฝุ่นหน่อยคือยังไม่ล้างคือถ้าเกิดกล้องสังเกตใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเกล็ด เกล็ดของเมทัลลิกมันจะเป็นสีลุ้งๆนะครับสีลุ้งๆไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเป็นสีพิเศษส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีใครเอามาทำกันแต่ฟอร์ดทำออกมาได้สวยมากนะครับ เราไปดูภายในฮะ ภายในไมล์ห้าหมื่นโลใหม่มากจริงๆผมไม่รู้จะพูดคำไหนถ้าเกิดกล้องได้กลิ่นเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะรู้ว่าคันนี้ใหม่แน่นอนคือคันนี้ค่อนข้างใหม่เปิดแคปได้ด้วยนะครับ สภาพสวยมากสวยมากจริงๆครับผมไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาให้ลูกค้าเข้าใจที่ผมบอกนะว่ามันสวยจริงๆ เบาะแคปนี่ฮะผมยกให้ดูเลยว่ามันใหม่ตึงๆเลยเนี่ยดูดิใหม่ขนาดนี้ใหม่แบบใหม่เลยอ่ะยังไม่ได้ล้างด้วยเนี่ยเจ้าของเก่าเขาแทบจะแบบไม่ได้บรรทุกอะไรเลยแล้วคนก็ไม่ได้นั่งเลยเลยอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่ฮะช่องเก็บสัมภาระ นี่ครับ สามารถล็อกได้นะ ฝั่งนู้นนะเก็บของอ่าพวกอะไหล่พวก อ่าแม่แรงที่ถอดล้ออะไรเงี้ยครับ นี่ฮะ ดูภายในครับ ดูเรือนไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโลเกียร์ออโต้แอร์หนาวเลยแอร์หนาวเลยครับสวยมากใหม่มากอย่าช้าครับต้องบอกว่าอย่าช้าเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับซ้ายขวาเลยซึ่งปกติอะตัวอื่นถ้าเป็นตัวรุ่นเดียวกันบางคันอาจจะไม่มีบางรุ่นอาจจะไม่มีผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ที่เขาให้มาหมดเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้สามารถรับสายวางสายที่รถได้เลยนะครับที่พวงมาลัยกดรับสายกดวางสายได้เลยนะครับ แอร์เย็นๆมีจอแสดงผลนะครับสามารถบลูทูธได้อ่าเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อ นี่พอเปิดมาเนี่ยเป็นโช้คแล้วนะครับคันนี้เดิมสนิทจริงๆดูทีละจุดครับเหมือนเดิมครับน็อตของแก้มไม่เคยโดนไข ไม่เคยโดนไขครับเดิมทุกจุดแล้วดูดินี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับห้องเครื่องนี่มันวาวสวยงามมากเอ่อเมจิจากศูนย์อยู่ตรงครบหมดนะครับไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนถอดเม็ดอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ใครที่อยากได้รถใช้งาน เป็นกระบะบรรทุกของได้นะครับผมแนะนำคันนี้ครับเป็น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส อ่าเกียร์ออโต้ปีสิบเจ็ดจดทะเบียนสองพันสิบแปดนะฮะ สองจุดสอง เอาราคาพิเศษไปครับ ห้าแสน กับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจนะฮะอย่าช้าครับ ยกโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์นะครับโทรมาที่วรชัยคาร์โทรหาโน้ตก็ได้โทรหาเถ้าแก่ก็ได้ครับบริการดีเซลล์ที่นี่บริการดีเหมือนกันหมดทุกคนนะครับแล้วคันนี้จะเป็นขวัญใจในบ้านของท่านแน่นอนวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้อย่าช้าแล้วกันครับเพราะว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนรีบโทรมานะครับผมอยากให้รถดีๆแบบนี้ที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีเอาไว้ให้ท่านเป็นผู้ใช้งานมันและดูแลเขาแทนเราด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับรบกวนทุกท่านนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจอย่างน้อยๆท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe มันก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานทำงานกันต่อไปนะครับผมฝากคันนี้ไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้โน้ตลาไปก่อน สวัสดีครับ